คนค้นคน
สมเด็จพระเทพเสด็จที่แม่จันทะ
ครับ
พระองค์ท่านก็ ตรัสถามตชดนะว่า เด็กกูโบไปเรียนที่ไหนตชดก็บอกว่าไปเรียนที่แม่จันทะซึ่งก็เดินไป 12 กิโล ก็รับสั่งให้เปิดโรงเรียนในปีพ.ศ. 2541 ครูดูแผนที่แล้วมันไกลครูก็เลยขอมา พอคิดว่า หลายๆคนก็ ไม่อยากมาที่ไกลใช่ไหม ถ้าเกิดเราทุกคน ไม่มีใครอยากมาเลยที่ไกลๆ โรงเรียนตรงนี้ก็คงไม่ได้รับโอกาสเราถึงต้องมา เพราะที่นี่ก็คือ ประเทศไทย
ระยะทางนะครับจากอุ้มผาง ไปโรงเรียนเนี่ยมันสักกี่กิโล
111 กิโลค่ะ แล้ว 20 ปีก่อนเนี่ย จากอุ้มผางมาก็บริเวณนี้ก็ยังยากอยู่นะ
ครับ
เพราะมันไม่ได้ลาดยางไง มันจะต้องติดต้องดัน ตลอดทางค่ะ มันจะมีช่วงที่เป็นทางเละมากๆ บางทีมันวันหนึ่งไม่มีรถวิ่งเลย รอรถนี่บางที 3-4 วันไม่ได้เข้าอุ้มผาง แต่ว่า ช่วงนี้ก็รถเข้าได้ถึงหม่องกัว
ครับ
ก็ ต้องต่อรถอีต๊อกไปอีก 23 กิโลค่ะ ถ้าเป็นหน้าที่เราลดเข้าได้อย่างเงี้ย เราก็จะต้องมีซื้อเนื้อหมู ซื้อไก่ ซื้ออาหารสด ลูกชิ้น ซื้ออะไร
ครับ
แต่ถ้าเราจ้างเขาเนี่ย จากอุ้มผางไปโรงเรียนขนของเที่ยวหนึ่งก็ 4,000 เงี้ย เงินในส่วนที่เด็กจะได้กินเนี่ยมันก็ต้อง หายไปหลายพันน่ะ
ถ้าอย่างช่วงหน้าฝนอย่างนี้ถ้าไม่มีรถ อีแต๊กอย่างนี้ครูจะทำไงคะถ้าจะไปโรงเรียน
เดิน
เดิน
ค่ะเดินไป ชาวบ้านก็มาแบกของอาหารวัน
อ๋อ
มาแบก เอาเป้เอาอะไรมาแบกเอาตะกร้ามาแบก
ครับ
จริงๆเราคิดว่ามันธรรมดานะที่อื่นๆเขาคงลำบากเหมือนกันมันอาจจะลำบากคนละอย่าง
อืม ครับ
ที่นี่มันลำบากเพราะว่ามันไกลด้วยแล้วทางมันเละ
อืม
ค่ะแต่ที่อื่นๆก็บางทีก็ภูเขาสูงอะไรประมาณนี้
อืม
เป็นดอยสูงตรงนี้ดอยไม่ค่อยสูงแต่มันไกล
มันไกล
ไกลแล้วมันเละ โอ้ยภาชนะมัน ข้ามเลยเด้อ โอ้แดดร้อนแล้ว ตอนนั้นที่ครูมาอยู่ใหม่ๆยังไม่มีทางรถ ก็เป็นทางเดินเล็กๆในป่าบางทีก็เวลาเราเดินคนเดียวก็จะกลัว กลัวทั้งสัตว์ป่าหรือบางทีก็กลัวคนเรายังไม่คุ้นเคยใช่ไหม มันไม่ใช่พื้นที่ที่เราอยู่ที่เนี่ยเราก็ไม่คุ้นเคย พอหลังจากนั้นก็เริ่มมีทางรถมา แต่ก็ รถโฟร์วินก็มาแสนยากแหละ แต่ก็ยังต้องเดินอยู่ในหน้าฝนค่ะถ้าไม่เหนื่อยมากก็2 วันถ้าไม่เละมากนะ ถ้าช่วงไหนฝนหนักเละมากก็3 วัน เพราะว่าเร็วกว่านั้นก็ไม่ได้แล้วเพราะว่า เป็นลมอะค่ะบางทีรองเท้าบูทเนี่ยจมลงไปในขี้โคลนเลย ที่เดินไป2 ก้าวยังนี่ลื่นถอยหลังกลับมาอีกบางทีนะยิ่งมาปีแรกๆคือใส่รองเท้าบูทยังไม่เป็นไง ก็เดินเท้าเปล่า ทีนี้ก็มีน้ำตำบ้างอะไรบ้าง ลุยน้ำลุยโคลนช่วงนั้นสะพานก็ไม่มีไง ข้ามน้ำแต่ละที่บางทีมันข้ามตรงห้วยอยู่ในนี่มีสะพาน ถ้าเราล้มก็คือเราก็ตายแหละ ว่ายน้ำไม่เป็น ลำบากอะย้อนกลับไปลำบากมาก
ไปไประวังระวัง ไหวไหมไหวไหม
เคยเดินที่มืดอ่ะมันมืดไงมันมืดแล้วไม่ถึงอ่ะ ที่เดินไปบางทีก็ร้องไห้ว่า เมื่อไหร่มันจะถึงสักทีอะไรประมาณเนี้ย แต่ก็ เป็นคนที่ร้องไห้แล้วก็มีพลัง ก็ไม่รู้รู้สึกว่าร้องไห้แล้วมันมีแรงฮึดอ่ะ
อืม
สู้ต่ออ่ะไม่ยอมแพ้อ่ะ
ครับ
ชีวิตก็ไม่ยอมแพ้ บางทีพอเราไปอ่ะมันเหนื่อยก็จริงอ่ะพอไปถึงหมู่บ้านอ่ะ เด็กๆรอเราอ่ะดีใจอะไรประมาณเนี้ยใช่ไหม คือความรู้สึกตรงนั้น มันมีค่า มันทำให้เราลืมความเหนื่อย ถึงสักทีนะ โอ๊ย เดี๋ยวเด้อโอ๊ยลงยากอยู่นะ นั่งนานจัด อันนี้ก็เอาลงนี่แหละค่ะ ลงนี่เดี๋ยวให้เด็กโตๆยก โอ๊ย ไปบ้าน คุณหมดแรงแล้ว คือทุกคนเข้ามาโรงเรียนต้องมีหน้าที่หมด
ครับ
อนุบาลเนี่ยทำงานอื่นๆไม่ได้เนี่ยอย่างน้อยต้องถูโรงเรียน
อืม
ถูสะอาดหรือไม่สะอาดก็ต้องให้พี่คอยดูแลคือต้องรู้จักฝึกให้ทำแล้วอะ
ครับ
ต้องมีความรับผิดชอบให้อะค่ะ อยู่บ้านเนี่ยทำหรือไม่ทำไม่รู้อะแต่อยู่โรงเรียนต้องทำ
ครับ
ก็ต้องฝึกอะให้ทำหน้าที่ของตัวเอง ฝึกให้มีความรับผิดชอบใช่ไหม
อืม
ใครไม่ทำ เนี่ยใครมาสายต้องโดนลงโทษ
อย่างอื่นอีกนะครับหน้าที่ความรับผิดชอบพื้นที่ของโรงเรียนแห่งนี้
ขัดห้องส้วมนะกวาดใบไม้หารดน้ำต้นไม้
ครับ ครับ
แล้วก็ประกอบอาหารกลางวัน อันนี้เดี๋ยวรอให้เดือด เดือดเสร็จแล้วใส่ฟักทองนะลูกนะถ้าชิ้นใหญ่ก็ หาถ้วยใส่ไว้พี่เขาจะนึ่ง ในระหว่างที่รอเดือดก็ล้างถ้วยล้างจานให้เรียบร้อยหรอก จริงๆโรงเรียนครูเจี๊ยบมันไม่ได้แปลกอะไรเลยนะเพราะครูเจี๊ยบคิดว่าทุกโรงเรียนมันมีหน้าที่ต้องฝึกเด็กเราจะทำยังไงที่จะฝึกให้เด็กเนี่ยมีระเบียบวินัยมีนิสัยที่ดีออกไปอะ
ครับ อืม
แต่ตอนนี้มันเดี๋ยวนี้สมัยใหม่การศึกษามันต้องการคนเก่งไงมันฝึกเก่งอย่างเดียว
ครับ
คะแนนอันนี้ได้เท่าไหร่คะแนนนั้นได้เท่าไหร่เรียนแข่งขันการเรียนพิเศษทุกวันอะไรประมาณนี้คุณจะไม่มีพิเศษ
อืม
พิเศษก็คือวันพระมาทำความสะอาดนี่พิเศษ
อืม
มาฝึกนิสัยไม่เอาอ่ะการเก่งอ่ะเก่งแล้ว
เก่งแล้วเห็นแก่ตัวเก่งแล้วโกงเก่งแล้วฉลาดเอาเปรียบผู้อื่นอย่างเงี้ยไม่เอาขออย่างเดียวต้องเป็นคนดีก่อนลูกจัดแถวให้ดีก่อน เขียนแกนให้ตรงลูกจัดแถวให้ดี เมื่อตอนมาเป็นครูวันแรกยังไม่รู้ว่าจะสอนอะไร ยืนวันนี้จะสอนอะไรเด็ก ไม่รู้เพราะไม่เคยเป็นครูมาก่อน เพราะครูคนเดียวมันต้องสอนทุกชั้นตั้งแต่อนุบาลถึงป.6 เมื่อก่อนนี้ตอนอยู่คนเดียวบางทีขึ้นป.1 ปีเว้นปีคือครูเจี๊ยบสอนไม่ทันน่ะ เด็กเข้าใหม่ๆเนี่ยมันก็ยังจัดกลุ่มอะไรไม่ได้เท่าไหร่ละมีเด็กโตๆมาเรียน อายุตั้งแต่4 ขวบ 5 ขวบไปจนถึงอายุ 12-13 มาเรียนอยู่นะมันก็จะได้กลุ่มเดียว สอนกอไก่กอไข่พอเด็กโตหน่อยก็จะไวหน่อยใช่ไหมก็เริ่มแยกห้อง <coughs> ก็จัดกลุ่มช่วงนั้นก็หนังสือหนังหาก็มีครูเล่มเดียว ค่ะเด็กก็อยู่กันด้วย ความลำบากนิดนึงคือสื่อการสอนอะไรก็ น้อย เช้านี้นี่ป.6 ของครูสอนภาษาไทยเพราะว่าชั้นอื่นเนี่ยให้แบบฝึกหัดเลขไง
ครับ อืม
เวลาเขาทำแบบฝึกหัดเลขเนี่ยเราก็จะมีเวลาที่จะมาสอนภาษาไทย
อืม
ให้กับอีกชั้นหนึ่งได้อยู่
ครับนี่ก็คือสอนแบบเขาเรียกว่าอะไรคละชั้นรวมกันทีเดียวเลยอย่างนั้นเลย
ใช่
อ๋อ
อย่างนี้เป็นแกนสมมาตรไหมสองข้างนี่เท่ากันป่ะ อย่างเงี้ยถูกเป็นแกนสมมาตรเข้าใจป่ะ ถ้าครูแบ่งอย่างนี้เท่ากันไหมลูกไม่เท่าอันนี้ก็จะไม่ใช่เข้าใจคำว่าแกนสมมาตรหรือยัง เข้าใจนะทีนี้ดูแบบฝึกหัด
แล้วจริงๆครูอยู่ที่นี่ครูต้องสอนกี่วิชา
ก็สอนทุกวิชานั่นแหละค่ะ
อืม
แต่ก็หลักๆก็คือภาษาไทยคณิตศาสตร์เพราะว่าภาษาไทยเนี่ยต้องเน้นมากหน่อย
ครับ
ถ้าอ่านภาษาไทยไม่ได้มันก็จะไปเรียนวิชาอื่นไม่ได้
อืม
เพราะเด็กบางคนเขาจบป.6 เขาไม่ได้เรียนต่อนะเขาก็ได้พูดคุยภาษาไทยสื่อสารได้รู้เรื่อง
อืม
เวลามีข่าวสารอะไรมาอะไรเนี่ยเขาก็จะอ่านได้
อืม
ฟังรู้อ่านได้สื่อสารได้เข้าใจความหมายพระเจ้าท้าวยศสวิมล
พระเจ้าท้าวยศวิมลใจให้ไวชน อย่าให้เทวันทันนิมน
คือเด็กที่มาเรียนก็ฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องเราก็ฟังภาษาเขาไม่รู้เรื่องถ้าเขายังพูดไทยไม่ได้เขียนไทยไม่ได้เขาก็เหมือนว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนไทยแต่พอเขาพูดไทยได้อะไรได้เขารู้ตัวอ๋อเขาเป็นคนไทยนะเขารู้วัฒนธรรมไทยก็มีชาติมีศาสนาพระมหากษัตริย์เขาก็จะช่วยในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาตินะ ถามว่าหนักไหมมันหนักนะแต่เราไม่ได้รู้สึกว่ามันหนัก มันเหมือน เวลาที่เราได้เสียสละช่วยคนอื่นเราจะไม่ได้รู้สึกว่าเราถูกเอาเปรียบเพราะอะไรเราทำด้วยความรู้สึกว่าเราเสียสละเราอยากให้เพราะฉะนั้นถามว่าตรงนี้ถ้าย้อนไปดูเนี่ยมันหนักไหมหนัก แต่ครูเจี๊ยบก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักเพราะมันเป็นสิ่งที่เรา เต็มใจที่จะทำ ถ้าเราไม่เต็มใจทำเราก็คงไม่ขอมาเพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นงานที่หนัก ก็มานึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะมีพระราชดำรัสของพระองค์ท่านบอกว่า เมื่อทำงานในที่ขาดแคลนอย่ายกเอาความขาดแคลนมาเป็นข้ออ้าง ในการทำงานให้ทำงานด้วยความตั้งใจและความซื่อสัตย์ ก็ตั้งแต่วันนั้นมาก็คือ ใครจะช่วยหรือไม่ช่วยก็ครูเจี๊ยบทำเท่าที่มี แต่ทำให้ดีที่สุด